กินมั่วทัวร์มึนวันนี้เราจะเสนอการไปเดิน flea market ที่ตลาด ในญี่ปุ่นนะคะ อ๋อ เป็น flea market จัดวันอาทิตย์นะ ไม่ได้มีทุกอาทิตย์ก็แล้วแต่ว่าจะ วนไปที่สนามไหนอะไรอย่างเงี้ย เป็น park ไหนอันนี้ Kinshicho park ทาโกยากิเดี๋ยวต้องมาโดนเนาะ ตลาดนัดมือสอง เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง
เขียนใบก่อนแล้วก็มาล้วงจับฉลากว่าคุณจะได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
นี่คืออะไร
นี่คือจองที่ขายไง
อ๋อ แล้วมาจองขายวันไหนวันนี้เหรอ
เออก็หน้างานเลย
อ๋อ อ๋อ จองกันหน้างานเลย ถ้าคุณจะมาขายนะ โอ้ยมีตัวอะไรบ้างอ่ะพี่จุง
ตุ๊กตา
จุงเจอตุ๊กตาอย่างนี้ได้แล้วนะ กระเป๋าแน่นมาก ไม่ได้แล้วนะ
ได้แบบนี้หนูอุ้มขึ้นเครื่องได้
โอ้ เสื้อผ้ากระเป๋า เก้าอี้นั่งนะตัวละ500 เยนก็ 100 500หรือ750 7,500นะ เฮ้ย500ข้างหน้ามันเป็นเยนไง คุณหนูมาเดินตลาดนะคะ พี่เลี้ยงก็มา แล้วนี่ไงเสื้อ300 เยน โพลิสเตอร์ไป รองเท้าก็ใหม่ๆอ่ะ อีกยาวไกล เสื้อแก๊ป ตัวละ300 เยน80 บาท 80 บาท 80 บาท Uniqlo เนี่ย Uniqlo Gap ไซส์ M ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้น เราจะเดินทีละฝั่ง กระเป๋าเดินทาง ไม่พอก็กระเป๋าเดินทางเพิ่ม
ตัวเล็กไป
4,000 เยนเหรอ โอ้ยแพงอ่ะ 1,200อาจจะเป็นยี่ห้อ กระเป๋าอะไรอะ North Face 4,500 Guess Face เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อหนาวๆ ผ้าห่มก็มา
ผ้าปูที่นอนไหว
นี่ไงตุ๊กตา
ตุ๊กตาที่ต้องจับได้ ของพระเอกเต็ม
มาให้ดูคร่าวๆกันก่อน ของเล่นอัมปังแมน500 เยน อุปกรณ์ช่างเสื้อผ้า กระเป๋าเดี๋ยวดูว่านี้เราจะได้อะไรบ้างนะคะ
200 เยน ตาแล้วเบบี
โอ้น่ารักนะ200 เยน
ฝากใครได้เนี่ย
50 บาท โอ้แม่ค้าน่ารักจังเลยแม่ค้า เฮ้ย <laughs>
ค่ะแล้ว
อ้าวเฮ้ยยูมิไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวชมดิเดี๋ยวชมดิ
หมวกว่าหมวกรองเท้า อันนี้ของเด็ก
เนี่ยของเล่นเด็ก 1,200
กางเกงยีน รองเท้า
เฮ้ยรองเท้ากันฝนซื้อไปเผื่อเลยไหม
เสื้อเผื่อใคร โอ้เสื้อเท่อะ ให้น้องเวให้น้องเว นี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยเปิ้ล
電池も入れてきたので600 円だよね。
ตัวเท่าไหร่ โอ้โหอีหยังนี้ อ๋อ
300เยน
เออ
ถ้าต่อก็200 เยนก็พอได้แหละ
ดูดิใหม่เปล่า ตัวละ60 บาท50 บาท
เออเฮ้ยกิฟกิฟอะมึงทันได้ใส่เออได้เหรอเวไม่ได้
แบรนด์นี้น่าจะได้ เออได้ นิสัยอะไรนิสัยอะไร
120พี่เวมันตัวโตแล้ว
เฮ้ยพอ
มึงอะ
120ได้อยู่
เอาเหรอเวมันผอมเหรอว่าเวใส่ไม่ได้เออนี่มัน 120มันไซส์อยู่มีด้วย
ได้ไหมนะ เอาเหรอเอาจบจบจบ เอออ่ะไม่ได้ละ
อืม
จบกัน
ผักด้วย
ไซส์ใหญ่มีไหม
サイズはもうちょっとサイズ大きいサイズはないですか？もう130ぐらいまで。130
เออ
130
130ได้อยู่
ของพี่ก็ปกติ
ได้
これ一緒に
ใส่ได้ นี่ ดาราประจำตลาดนี้นะตัวเนี้ย ไหน ไหนมันมืด โอ้ เอานี่ดาราประจำตลาดนี้เหรอนี่ เจ้าแมวเหมียวน้อย ชุดมันน่ารัก <laughs> มาขายของนะจ๊ะ เฮ้ยชุดน่ารักน่ารัก อ่ะคุณยุงได้อะไร ด็อกเตอร์มาตินเหรอ300 เยนนะคะ ดูให้กัน อะไร จัดหนักจัดหนัก300 เยน นี่เข้าแถวเนี่ยนี่เข้าแถวอยู่เนี่ยต้องต่อคิวซื้อเนี่ย ทาเกะทาเกะ